สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง kittiya channel ดูดวงกับอาจารย์กิติยา ค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คดวงวันเกิดประจำเดือนมกราคม 2564 แล้วค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดูตามมหาทักษา สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เริ่มจากใบนี้ค่ะ บริวาร ค่ะ มีเกณฑ์ได้เจอคนรักคนถูกใจหรือว่าคนรักเขากลับมาค่ะ ค่ะ อายุ หรือการดำเนินชีวิต อาจจะค่อนข้างจะรู้สึก ต้องระวังเรื่องอาหารการกินนะคะโรค เพราะว่าอายุก็คือสุขภาพค่ะ ระวังโรคอ้วนคอเลสเตอรอล ค่ะแล้วก็อย่านั่งนานเกินไปนักค่ะ ค่ะ เดช เป็นสามดาบค่ะคือหน้าที่การงานระวังจะมีปากเสียงค่ะอาจจะโดน หักหลังโดนหลอกลวงได้นะคะค่ะ แต่สีไพ่พระค่ะแสดงว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ยังมีผู้ใหญ่สนับสนุนค่ะหรือก่อน คือมีอะไรขอให้หมั่นไหว้พระขอพรท่านนะคะแล้วท่านจะช่วยค่ะ มูละ มูละคือหลักทรัพย์หลักฐานบ้านช่องถ้าอย่างนี้ก็คงยังถือว่ายังต้องเหน็ดต้องเหนื่อยหรือว่ายังไม่มีเกณฑ์ได้นะคะ อุตสาหะ ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งค่ะอุตสาหะคือความเหน็ดเหนื่อยความพยายามค่ะแต่จริงๆคุณก็เป็นลักษณะนี้คุณสู้ได้อยู่แล้วค่ะ ค่ะ ปัญหาทุกอย่างผ่านได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าเป็นผู้ชายเขาบอก มันเหมือนต้องหวังพึ่งอ่ะค่ะต้องอยู่ในภายใต้ ของ ผู้หญิงอ่ะค่ะ มนตรี หรือเขาเรียกว่าผู้ใหญ่หรือว่าคู่ค่ะแสดงว่าถ้าเลยในเรื่องของผู้ใหญ่ที่พึ่งที่พิงช่วงนี้ก็ยังพึ่งไม่ได้คู่ก็มีเกณฑ์หันหลังนะคะค่ะ หรืออาจจะมีปัญหา อะไรกับคู่เกี่ยวกับเรื่องการเงินความรักค่ะก็ให้ระวัง กาลีใบนี้แสดงว่า สิ่งที่เสียหายหรือสิ่งที่ไม่ดี ก็คือให้คุณระวังอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจนะคะอำนาจหน้าที่บริวารค่ะก็ ช่วงนี้ต้อง สงบ เก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยค่ะก็จบสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ ค่ะแต่สุขภาพที่จะต้องเตือนเพิ่มก็คือในเรื่องของ ความดันภูมิแพ้ค่ะเกี่ยวกับ การหายใจ ค่ะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับ หัวใจค่ะก็ระวังสุขภาพนะคะเพราะมันมีไพ่ ลักษณะนี้เกิดขึ้นหลายใบให้ระวังสุขภาพไว้บ้างค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนมกราคม 2564 ค่ะถ้าไม่อยากพลาดโปรดกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ